สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour แหมรอบนึงนะฮะ หลังจากที่ คลิปตะกี้นี่ผมได้ไปอู้กับ ทีมงานของเจ้าหน้าที่ที่เป็นมาสูบน้ำนะฮะเป็นทีมงานจาก ส่วนของจังหวัดนะฮะ ก็ ยังบ่ได้เจอท่านประหลวงสงกรานต์เตียนะฮะ ได้ข่าวว่าเปิ้นยังอยู่ที่จังหวัดอยู่นะฮะ เพราะว่าเข้าไป ประชุมหารือ พูดคุยกันอยู่นะฮะ และเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเที่ยงๆบ่ายๆน่าจะกลับมาถึงที่นี่นะ เดี๋ยวเขาจะแวะมาที่นี่เหมือนกัน แต่ก่อนที่จะ มา ปะกับท่านประหลวงสงกรานต์เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาต พาท่านผู้ชม ไปดูการหาปลารอบหนองครับณ จุดนี้เป็นจุดที่น้ำลึกนะปลาที่หนีจากน้ำแห้งก็จะมา อยู่ในน้ำลึกแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของปลาที่เป็นปลาใหญ่เนาะแล้วก็ มีปัญหาในเรื่องของ การจับปลาที่ผิดวิธีของชาวบ้านนะครับ แล้วก็ได้ ส่งผลกระทบให้กับ น้ำแล้วก็ปลาใน แหล่งน้ำแห่งนี้ตายนะครับ ก็เลยมีมติของชุมชนเปิ้น ลงมติว่าอยากจะขอให้ งดห้ามจับปลาทุกชนิดเป็นเวลา120วันไปก่อนนะฮะประมาณ 3-4 เดือนนะฮะ ส่วนรอบหนองก็สามารถจับได้ตามปกติครับผมก็ เพราะว่าเป็นป่าที่ยังอยู่ในน้ำตื้นอยู่นะเดี๋ยวผมจะลองพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศการหาปลาของ ชาวหนองเล็งซ้ายกันครับ ว่าเพิ่นหากันจะได้พ่องนะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ก็คงจะต้องขี่มือเดียวนะฮะแล้วก็กำกล้องไปตัวเนาะ อ๋อลืมแนะนำไปหน่อยนะ แนะนำครับตอนนี้ แนะนำรถเครื่องสักกำนะครับนี่ เขาอัปเกรดจากรถจักรยาน เป็นจักรยาน มาเป็น รถเครื่องนะฮะ ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณอาแสงเพี้ยนนะฮะ ต้องขอขอบคุณคุณอาแสงเพี้ยนมาณที่นี่ด้วยนะเป็น น้องสาวของป้อผมนั่นเองนะป้อผมก็ตายไปแล้วเนาะแล้วก็ อาเปิ้นมีรถเครื่องอยู่2คันนะฮะก็เอากันนี่มาให้ใจ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นยานพาหนะที่ผมได้ใจ ทำงานในการเก็บข้อมูลลงคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมแล้วก็สมาชิกได้ติดตามกันเนาะ นี่ฮะ สภาพยังขี่ม่วนอยู่นะครับรถกันนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปพอบรรยากาศ นี่อ๋อถ่ายกล้องพอจะอี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ การหาปลารอบหนองครับ อันนี้ก็เป็น ทางที่ผมเข้ามาจากถนน ข้างหนองนะครับ เข้ามาในอเมซอนหนองเล็งทรายนะ ต้องค่อยๆขี่ไปนะฮะ ส่วนใหญ่ที่นี่เพิ่นก็จะมี การทำน้ำปูแล้วก็เลี้ยง วัวเลี้ยงควายกันตรงส่วนนี้นะฮะ เป็นพื้นที่ ที่ใจ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้หลายตัวเป็นพันตัวนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ทำน้ำปูนะฮะในช่วงหน้าเนี่ยนะก็จะมีปู ชาวบ้านก็จะเก็บมาทำน้ำปูขายกันนะครับ นี่ครับ ความแห้งแล้งของหนองเล็งทรายปีนี้ก็ค่อนข้างจะรุนแรงครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนรอบหนองนะฮะ แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าหนองเล็งทรายมันมีพื้นที่กว้างจะได้ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะทำคลิปวิดีโอ ถ่ายแผนที่ ที่เพิ่นมีการถ่ายภาพทางอากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามดูตัวนะ ว่าหนองเล็งทรายแห่งนี้นี่เพิ่นมีพื้นที่กว้างขนาดไหนแล้วก็มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับ การหากินของชาวบ้านอำเภอแม่ใจนะฮะ นี่ฮะสภาพตอนนี้ บางส่วนก็จะเป็นเต็มไปด้วยผักตบครับ ผักตบนี่จะเต็มไปหมดนะฮะ แล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็น หาปลาไปพ่องแล้วเนาะนี่ การหาปลาด้วยการฮื้อผักตบหรือว่าผักพืช ที่ปกคลุมบนน้ำ ออกแล้วก็ งมปลานะมันเรียกว่า ล่อมดังนะฮะ เนี่ยมีนกนี่ฮะ หลายประเภทเหมือนกันครับที่กิน ปลาเล็กปลาน้อยนะฮะตอนนี้น้ำมันแห้งครับเนี่ย รอบหนองจะเป็นน้ำอย่างนี้หมดเลยนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการป้าท่านผู้ชมแอลรอบหนองตัวนะครับหลายๆคนอาจจะบ่ค่อยได้ออก บ้านเนาะบ่ค่อยได้มาหันการหาปลาของชาวบ้านกันนะ ส่วนที่เขาอยู่ณตอนนี้ที่ไทยตอนนี้ก็เป็น น่าจะหากันไปแล้วนะครับ สังเกตจากน้ำสังเกตจากรอยเท้าของ ชาวบ้านที่ลงไปงมปลานะฮะ น้ำก็จะขุ่นละเนี่ย ถ้าพื้นที่ไหนยังมีพืชปกคลุมน้ำอยู่แสดงว่าพื้นที่นั้นยังไม่ได้เข้าไปหาปลากันเพียง อันนี้แค่เป็นรอบนอกนะฮะในกลางหนองนี่ เข้าไม่ยากอยู่ครับ มีต้นปลาไคร่อยู่เต็มเลยนะฮะได้ข่าวว่า มี ช่วงก่อนหน้านี้มีชาวบ้านเคยเข้าไปแล้วก็หลงประมาณวันเกือบ2 วันนะฮะออกมาบ่ได้นะฮะ หรือว่ามันเป็นปลาไคร่ที่หนาทึบตัวแล้วถึงแม้ว่าน้ำมันจะแห้งแต่ก็ เดินเท้าเปล่าลำบากเหมือนกันเพราะมันจะมีโคลนดินโคลนนะฮะ ลมนะเดินยาก นี่ครับ จะเป็นด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก นาข้าวนะครับส่วนแตงก็จะอยู่พวกนี้ เกษตรกรก็ใกล้ๆหนองนี่ก็จะมีน้ำใจในการทำการเกษตร แต่ปีนี้นี่จะค่อนข้างจะแรงหน่อยครับเนี่ยต้องใจ รถไถสูบน้ำขึ้นมาครับ ต้องใจรถไถสูบน้ำขึ้นมาเลยทีเดียวเนี่ย ถ้าบ่สูบนี่ ถึงบ่ได้ครับ ไถที่แบบมีรถไถมาสูบน้ำนี่ก็ทำการเกษตรยากนะ เนี่ยยังนี่ก็2กันเนี่ย โอ้นี่เอาเป็น5กันเลยครับนี่ จุดนี้ก็เป็นจุดที่สูบน้ำนักอะแล้วนี่ตอนนี้น้ำแห้งหมดละ อันนี้ก็เป็นแตงแคนตาลูปครับ นี่เช้าส่วนแตงก็เริ่มเก็บ ผลผลิตขายได้พ่องแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลอง ไปดูกันครับ เราจะขับเร็วขึ้นน้อยนะฮะ แต่ก็เร็วมากมาได้ครับเพราะว่าบังคับ control รถด้วยมือข้างเดียวนะ ความอุดมสมบูรณ์ของหนองเล็งทรายก็ถือว่ายังมีความอุดมสมบูรณ์นักอยู่นะฮะ ช่วงน้ำแห้งนี่ก็เป็นโอกาสของ ชาวบ้านที่จะออกหาปลาได้ง่ายนะ การหาปลาก็มีหลายวิธีนะไม่ว่าจะเป็นการ ทอดแหนะฮะ ซ่อนแทรกกับปลาท่านผู้ชมไปดูมาแล้วเนาะแม่จันผมก็เข้าไปดูแล้วนะ เข้าไปดูแม่จันเพิ่นหากินด้วยการซ่อนแทรกแล้วงมปลานะ ล้อมดางนะ ใส่แหน่ง หลายวิธีครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน เป็นแรงขนาดนะครับเนี่ย อันนี้ผมกำลังจะพาท่านผู้ชมไปดูจุดที่เปิ้น ซ่อป่ากันอยู่ในช่วงเวลานี้นะฮะ เฮาใกล้นี่ครับน่าจะถึงแล้วเนี่ย กินข้าวยังครับ <laughs> นี่ เดี๋ยวลองลงไปดูสักหน่อยนะครับ อันนี้ซุ่มนะฮะ การหาปลาด้วยการใจซุ่ม เดี๋ยวลงไม่พอบนซ่อป่าครับเนอะ <laughs> ได้นักครับวันนี้ ฮะ
ไปสร้างมาแล้วเจ้า
ใส่มาแล้วแหละได้นักก่อนไหนขอพอยิ้มล่ะ
พอดีขึ้นมาพักกินข้าวเจ้า
อ๋อครับ อ๋อใจแสะนะ
และเอาเจ้า
เอ้ย
มาตัวสำนวนมาตัวเจ้าอะไรอะไร
<laughs>
อ๋อทำไมหากินเนี่ยเจ้าพอปากก็เจ้า
แหละ ไหนพอละ
พอเลยเจ้า
โอ้มีปลาอย่างห้องนี้
ปลา ปลาตองปลาสลิดตัวใหญ่ๆนี่มันตัวน้อยเป็นเนาะ
เนาะ
อ๋อพอตัวหลวงบ่เจ้าโอ้
โอ้มีตัวหลวงด้วย
เจ้า
โอ้นี่
เนาะ
โอ้หมอกะนี่
เจ้าเจ้าขังไว้ก่อนมันจะตาย
ครับผม
กินข้าวด้วยกันเจ้า
ครับเอาเลยครับนี่มาตั้งแต่กี่โมงครับนี่
โอ้9 โมงแล้วเจ้า
9 โมงแล้วแหละ
เจ้า
ครับ นี่ใจแสะกับมันงมเอาแหละ
เจ้าใส่กับงม
นี่ฮะ
ใจฝีมือล้วนๆล้วนๆประหารกำเตี่ย
ฝีมือล้วนๆ <laughs> มีปิงล่ะ มันเตี้ยเนาะ
เดี๋ยวถ้าหันเดี๋ยวเอามาให้พอเนาะ
โอ้ต้องกันได้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
เจ้าเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับนี่นะครับเป็นการหากินแบบเจ้าบ้านเฮานะฮะใจแสะเอานะฮะ แล้วทีนี้เขาจะหาตังลงตะแดเนี่ย ตันเหียเนี่ยกัน
ได้นะเจ้าไปทางน้ำน้อยจ้ำลม
อ๋อนี่ฮะ เขาจะลงตัดนี้แล้วครับ จะลงไปดูเป็นสักกามก่อน น่าจะเป็น ตีที่ข้ามได้ก็คือ อาศัยเฮียนี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต หื้อตีนเตียวก้ามนะครับ นี่คือสภาพ น้ำหนองนะฮะเดินข้ามได้นะฮะ ถ้าเป็นตอน หน้าฝนนี่จะ บ่มี ส่วนที่เดินข้ามโอ้โห เอาละครับงานเข้าแล้วก็ มันมามันเนาะ ความเห็นได้นะ เด้อเด้อเด้อก่อยๆไปเด้อ ไปความเด้อ เอา โอเค เอาข้ามมาได้ละ นี่วิธีหาปลา มีการตั้งจำนะฮะมีการตั้งซุ้ม แตะกับมีนะฮะ นี่ครับก็ถือว่า มาตีนี้ตีเดียวนี่คุ้มเลยหันการหาปลาหลายแบบเลยครับทั้ง ตั้งซุ้ม ตั้งจำนะฮะ อันนี้ตั้งจำ เอา โอ้ นี่มันเป็นขี้ปึงเป็น ผักหนองน้ำนะฮะ นี่ผมเดินมาซุ่มสี่ซุ่มห้านี่อาจจะ ยุบลงไปได้ <laughs> ได้ป่าใหญ่ครับนี่
เอาได้ก็ปลาตอง
ได้ครับป่าตอง
อ๋อปลาตอง ปลาใหญ่ไปเห็นหมดละ
<laughs> อ๋อนี่ ตั้งจำเอานะฮะ ตั้งเพิกปุ้นมันขึ้นไปจะได้หมด เดี๋ยวผมพยายามจะลองเดินไปสักน้อยกันหน่อย เข้าไปใกล้มันนิ้วนะฮะ หวังว่ามันคงจะแบบยุบลงไปนะ นี่ เอาดูกัน น่าจะเดินได้ครับเฟิกปุ้นตรงนี้เขาเดินลำบากแล้วครับเพราะว่าเขามาพิษตางเนาะ เขาคำนวณดูแล้วผมคิดว่าน่าจะ เดินตัวให้เปิ้นดีกว่า ตัดนี้มันถ้าจะเดินยากครับ เดินตามผู้ใหญ่หมาบกัดนะฮะอันนี้เขาเดินตามผู้ลู่เขาจะบจมน้ำแล้วครับ ก็ในการเตรียมตัวมาหาป่านี่ก็ต้องเตรียมให้พร้อมทั้งอุปกรณ์แล้วก็การแต่งกายนะฮะ อย่างวันนี้นี่ ผมมานี่บ่ได้เตรียมตัวมาแล้วนะ รู้สึกว่าจะมา หนองเมียใดนี่ถ้าได้ลงน้ำนี่บ่ได้เตรียมตัวลงน้ำสักเตี่ยนะฮะ ดูแต่ละครั้งแต่งตัวมานี่บ่ได้เตรียมตัวลงน้ำหาป่าก็เปิ้นเลยนะ แต่ก็มีเหตุให้ได้ ลงมาติดตามเปิ้นเนาะ กำลังมาก็มาเหมือนแล้วแม่
มาเจ้า
แล่
ลงมาแล้วก็มาแล้วก็ขึ้นไปก็บ่ได้ปลาค่ะ
แล่
คนว่าบ่อยู่ใกล้กันนี่จ้ะ
<laughs> มืออยู่ใกล้กัน โอ้ ซ่อปามอยู่ใกล้กันนี่อิดนะ
หน้าว่ะ
<laughs>
เราแค่ลงมาจำเราไหนๆก็มาแล้ว
ครับ
เป็นอย่างนี้ค่ะ
คือเป็นระยะห่างในการหาเลย
ที่กันขึ้นไปก็นึกว่าเปิ่นฮือหา
ไข่บอกอ่ะไข่จุกอ่ะ จุกันนะกะใครได้ป่าคนเดียวก็จุขึ้นนะกะ <laughs> จุว่าตำรวจจับอีกล่ะ <laughs> นะกะกลัวเข้ามาลูกกันนะกะ
หาปลาโอ้กระหามาเดียวอีหน่อย
มาตั้งนี้ก็ตึงผมได้ครับ
ลงมาหาด้วยกันก็ได้หรอ
ฮะ
มาหาด้วยกัน
ก็นี่ก็ กำลังกึดอยู่เนี่ยขาเตียวมันเปียะ โด มาได้เตรียมตัวมาลุยฮะ <laughs> บัดได้บัดได้ไปตั้งนี้บัดได้ ลงไปคือเปี้ยครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมลองหาวิธีเข้าไปใกล้มันน้อยก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับถ้าผมหาวิธีเดินเลาะเข้าไปได้ก็ เดี๋ยวได้ดูคลิปครับในการหาปลาหาแบบใกล้ๆนะครับผม